สุ่มระดับ Robux ของคุณ
หาอะไรนะ
ยินดีด้วยคุณได้ศูนย์
ไหนเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะหาเพื่อนที่ไหน คนจนแบบฉันใครจะเอาว่า
สนใจเข้ากลุ่มฉันไหม
เออช่วยออกไปหน่อย ฉันสนใจนะ แต่เธอจะเอา
ฉันรับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่ราชการกลุ่มฉันมีแต่คนเรียบร้อย
ก็ได้ เฮ้ย
ทุกคนฉันมีเพื่อนใหม่ ขอเชิญเข้ามานะ
สวัสดี
ทำไมอึดอัด
คงมีคนอ้วน ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาเรามาบอกกันได้ Robux เท่าไหร่ ฉันได้สี่หมื่นโร
ฉันหกพัน
ฉันหนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ
ฉัน สามพัน
ฉันศูนย์
ทำไมได้น้อยจัง ห้าร้อยห้าสิบห้า
เราขอโทษ
เธอยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ใช่ใช่
ผิดสิผิดที่มีโรน้อยเกินไปห้าสิบห้า
เดี๋ยวฉันมานะ ฉันก็แค่อยากมีเพื่อน ไม่ใช่คู่อริแบบนี้ บางทีถ้าฉันหายไปก็คงจะดี เฮ้อเหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยไปหมด อีแม่อยู่ไส
ว่าจังไดน้อลูก
ลูกอยากงามคือจังเขา
แม่บ่มีตังสิเฮ็ดให้ลูกงามได้ดอก แต่ลูกก็งามอยู่แล้วเด้
ลูกบือคือคนอื่นเขางามกว่าลูก ลูกหายอยู่บ่มีของหลาย
ไปโลดลูกงามอยู่แล้ว
จ้าจ้าอีแม่ เฮ้ย ฉันมาอยู่ที่ไหนกัน
ตื่นแล้วหรอคนน่าเกลียด
เธอเป็นใคร
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใครอะแต่ฉันจะทำให้เธอสวยเอง วงเล็บเปิดโหสวยจังอยากจะเป็นแฟนวงเล็บปิด
ฉันไปได้หรือยัง
ไปเลยเพราะเสร็จแล้ว สวยจังวะสวยโว้ยโคตรสวยอะสวยไม่ไหวอะโคตรสวยเลยอะอยากจีบเลยน่ารักแบบนี้โคตรอยากจีบาท
ทุกคนฉันมาแล้ว
แบมแบมเธอไปทำอะไรมาทำไมสวยแบบนี้
สวยจัง
อะไรนะ ฉันก็คนเดิมไง
เธอส่องกระจกหรือยัง
ก็ไม่นะ ทำไมต้องสอง
ไม่ต้องสองรอไปเที่ยวห้างกัน
สวยอะ
สวยเหมือนคนพูดงี้
งั้นบิวมากับฉัน
แล้วฉันล่ะ
ก็ไปอยู่กับสองคนนั้น
มองอะไรล่ะใหญ่บื้อ
มองไม่ได้หรือไง
ใช่มองไม่ได้
เออไปกันเถอะ ไม่ไปก็แล้วแต่
ครับจะไป
สองตัวนั้นก็รีบมา
เอา
ว่าแต่ไปไหนดี
แล้วแต่เธอเลย
งั้นเราเดินไปเรื่อยเรื่อยก่อนนะ
แก
ว่าไงมีอะไรเหรอ
ฉันรู้สึกว่าฉันชอบ
มาแล้วจ้า คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าสองคนนั้นอยู่ไหน
น่าจะไปเข้าร้านเล่นเกมมั้ง
อยากกินอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เราอยากกินเธอ ล้อเล่นน่ะ กินอะไรก็ได้
สวัสดีครับเอาอะไรครับ
เอาชุดที่แพงที่สุดค่ะ
ทางร้านเราไม่มีนะคัดบาทมีแต่โอกาสต้องมีคนมัดคำที่ยาแต่เท่าขัดต้องมีคนใหม่
พอพอต่อมุกเก่าและวิทยุงั้นเอาชุดเอามาหมดเลย
เอาชุดผมไปได้เหรอขอรับ
ไอ้โรคจิตนี่
ผมก็แม่งคำครับ
อิ่มแล้วไปกันเถอะ
วิ่งเร็วจังฉันเหนื่อยแทบบ้า
ก็คนมันเก่งอ่ะห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หยุดเล่นเกินเพื่อนได้ไหมคนมันเขินอะ
อะไรนะหยุดอะไร
อ๋อก็หยุดวิ่งก่อนไงเราอยากอยู่กันสองคนอะเนาะ
เดี๋ยวไปเรียกพวกผู้ชายมาก่อนนะ
แอบชอบรุ่นเพื่อนก็จบไม่สวยทุกคน เศร้าอะน้อยใจอยากงอนแต่คงไม่มีสิทธิ์หวงไม่มีสิทธิ์หึงถ้าคิดถึงก็คงได้แค่นั้นนางอยากรักเธอโว้ยรู้ตัวกี่โมงว่านี้ชอบอะ
มาอุ้มฉันทำไมเนี่ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวสิ
นี่บิวรีบกลับทำไมอะ
ไม่อยากทนเห็นนางใครรักกัน
แต่เธอก็ไม่ควรทำอย่างนี้ป่ะ มันเสียมารยาทหัดรู้บ้าง
เอาก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากเห็นนางใครรักกันอะ
ฉันจะไปหาแม่ฉันจะไปหาแม่นะ
โอเคดูแลตัวเองด้วย
ให้ฉันไปด้วยไหมแบม
ไม่เป็นไร แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
ใครหรอคะ
ก็หนูไงแบมาอะ
ลูกฮักบ่ได้พอกันโดนหลายทำไมอย่างงามขึ้นแท้ เอาแม่สิเว้าภาษากลางแล้วเดี๋ยวเว้าอีสานแล้วโบกม่วน
จ้าแม่แล้วแต่แม่เลย
แม่ทำกับข้าวไว้ในครัว เดี๋ยวลูกตามแม่มานะ
อีแบมทำไมไม่ชอบกู เพราะไอ้หาฟาดกับไอ้นอนใช่ไหมถึงทำให้แบมรักมัน สมน้ำหน้าห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นั้นคะคุณตำรวจจับมันเลยค่ะ
แบมคือเราไม่ได้ทำนะ
ไปคุยกันที่โรงพักเถอะนะบิว แม่บ้านหลังนี้สวยไหม
สวยแต่เราจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายละลูก
ก็ตังหนูไงคะหนูทำงานนางตื่นสิบเอ็ดโมงทำงานเที่ยงสามสิบกลับบ้านสิบสามนาฬิกายี่สิบแล้วก็ได้ตังค์วันละห้าแสนจ้าแม่
ถ้ามันจะสบายขนาดนี้เอาแม่ไปทำงานด้วยเลย
ได้จ้าแม่แต่แม่ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนางเพราะคนที่นั่นระเบียบคือต้องสวย
โหแบบนี้แม่ไม่เอาแล้วแม่ไม่อยากสวยเหมือนใครเขา
เข้าไปในบ้านดีกว่าเนาะแม่ แม่ดูสีโซฟานุ่มมากเลยนะ
นุ่มมากเลยเหรอลูกถ้านุ่มเนี่ยลูกก็นั่งเลยนะ
แม่ไม่มานั่งหรอคะ
ไม่จ้าลูกไม่อยากนอนมากแล้ว
จ้าแม่
ไม่ได้นอนบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วอยากขอบใจลูกสาว
แม่จ้าลูกต้องไปแล้วนะ
ไปไหนจ้ะลูก
ไปทำงานจ้าแม่
จะจะดูแลตัวเองด้วยถ้าอยากกลับบ้านก็กลับมาไม่ต้องอดนะ
เอามาแล้วเหรอแบม
ใช่แต่บิวหายไปไหน
เพราะเธอไงบิวเลยหายไป
พรุ่งนี้ไปเยี่ยมบิวกัน
ไปวันนี้เลยดีกว่า
บรรยากาศแบบนี้น่ากลัวจัง มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมนะ
น้องมาเยอะอย่างตรงนี้
ออหนูลงมาค่ะ
ไปอยู่ในบ้านยายก่อนบ่
ก็ได้ค่ะ ยายเพิ่งไปไหนมาเหรอคะ
อ๋อยายไปขายของมาจ้ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยจ้าลูก เดี๋ยวยายไปเตรียมที่นอนให้นะ
ค่ะ ยายเขาดูแปลกแปลกคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง สงสัยเราคิดไปเอง
นอนตรงนี้นะ
ค่ะ
ผ่านไปสิบนาที
เสียงอะไรฉันต้องไปดู
ฉันจะเอาเด็กคนนี้มาขาย นางสวยและจิตใจดี
โอเคอย่าลืมมารับหนูด้วยที่เรือนจำนะพี่สาวคนโปรด
ต่อไปก็เอาร่างกายนั้นที่นอนอยู่มาหั่น
ไม่ได้การแล้วฉันจะต้องซ่อน
หายไปไหนแล้ว ไม่ ฉันต้องดูกล้องวงจรปิด
นั้นมันเส้นผมฉันนี้ ไม่หยิบมาเพื่อจะได้ไม่ทำของ
ไม่ไม่ไม่ ทำไมกันนะ
อะไรกันทำไมไม่เห็นมีรถผ่านไปผ่านมาเลย เอ๊ะ นั้นมันบ้านฉันนี่ ฉันจะกลับบ้าน
แบม
ฮะ ว่าไงเหรอ
เธอมาเมื่อไหร่
ก็เมื่อกี้นี้เอง
ไม่จริงอะ เธอยังบอกว่าเธอโดนทำร้ายร่างกาย
ฉันว่าไม่ใช่งั้นไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม หวานกันจังเลยเนี่ย
พอไม่มีบิว ก็เหงานะ
อย่าคิดแต่เรื่องอดีตเลยแบม
ฟาดไปกับฉัน
ฉันอยากจะลงเล่นน้ำ
ลงสิไม่มีใครห้ามนี้นา
ถ้าฉันจมแล้วนายจะต้องช่วยนะ
จมยัง
ยังไม่จม
เฮ้ยมาอดฉันทำไม
ฉันอยากให้นายเปียก
ฮันแน่ทำอะไรกันอะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไรกัน
เดี๋ยวฉันมานะ
น้าหอมตามฟาดไปสิ
นี่นายทำไมมาไกลจัง
ก็ปกติอยู่แล้ว
แมวแมวแมว แมวเหมียวเหมียวเหมียวแมว
นี่เธอเป็นแมวแล้วพูดอะไรของเธอ
เมียวแมว
พูดอะไรเนี่ย
แมวเหมียวแมวเหมียวแมวแมว
อุ้มแมวที่ไหนมา
เหมียวเหมียวแมว
แมวแมวเหมียวเหมียว
ฟาดนายปล่อยน้าหอมก็นางน้าหอมบอกว่าแกจับแล้วมันเจ็บ
เมียวแมว
ยามากะสะพัดกาละแมว
เฮ้ยกว่าจะกลับมาได้
เธอพูดอะไรของเธอ
เดี๋ยวมาต่ออีกที่นะจ๊ะ ปรับปรุงตรงไหนบอกด้วยนะ และอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์เลย ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ใครมีเรื่องมาแนะนำก็มาบอกได้นะ ฝากติดตามเราด้วยนะจ๊ะ